สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลิปเบเกอรี่อีกแล้วนะคะ หลังจากที่เรานะแอบไปเป็นคลิปแต่งบ้านแล้วก็ทำนู่นทำนี่กันนะคะ วันนี้นะคะพี่มีคำถามมาตอบอีกแล้วนะคะ รอบนี้ไม่ใช่คำถามจาก YouTube นะ แต่เป็นคำถามจากเพจเบเกอรี่ของพิมพ์นะคะสำหรับใครที่เรียนทำขนมออนไลน์กับพิมพ์นะคะ ก็สามารถที่จะถามคำถามเข้ามาในเพจได้ทีนี้พิมพ์คิดว่าคำถามนี้มันดูไม่มีอะไร แต่ว่าพิมพ์เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะสงสัยเหมือนกันพิมพ์ก็เลยเอามาทำเป็นคลิปตอบใน YouTube นะคะ คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะคำถามก็คือเวลาที่เราไปซื้อเจ้ากระทงจีบแบบนี้นะคะ มันจะเป็นกระทงฟอยล์ทีนี้กระทงฟอยล์แบบนี้เวลาเราไปซื้อเนี่ยมันจะเป็นแถวแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราแกะออกมาเนี่ยมันจะเป็นซ้อนๆกันแบบนี้ ซึ่งที่ซ้อนๆกันเนี่ยมันจะมี สีเงินแล้วก็สีขาวแบบนี้นะคะ เนี่ยมันจะซ้อนกันอยู่นะคะเนี่ยพอเราแกะออกมามันจะเป็น สีขาว สีเงินนะคะ แล้วก็สีขาวแบบนี้นะคะ สลับกันนะคะ ซ้อนกันมาทั้งแถวแบบนี้ ทีนี้เวลาเราซื้อเนี่ยเขาจะระบุจำนวน 1,000 ใบ แล้วก็มีนักเรียนในคลาสเรียนของพิมพ์นะคะ เขาก็นับจำนวนนะทั้งแถวนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้เต็ม 1,000 ใบ เพราะมันมีเจ้าไอ้สีขาวเนี่ยรองมาด้วย ทีนี้เขาก็เลยสงสัยค่ะว่าเราใช้อันไหนนะคะ อันนี้นะคะคืออันที่เราใช้ก็คืออันสีเงิน ใช้ทำอะไรนะคะ บางคนก็เอาไปลองนะคะ นี่ก็ทำแบะๆแล้วก็ รองขนมปังเข้าอบได้นะคะ ใครที่คิดภาพไม่ออกนะแบบยังคิดภาพไม่ออกว่าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ พิมพ์ทำขนมปังไส้กรอกขนมปังพิซซ่านะคะ พิมพ์ก็ใช้ไอ้เจ้าตัวนี้แหละค่ะลองอบไปเลยนะคะ แล้วก็เอาแป้งใส่แล้วอบเข้าไปเลย แล้วพอเอาออกมาอันนี้ก็จะเป็นที่รองขนมไปในตัวนะคะ หรือว่าบางคนก็เอาอันนี้ไปห่อเค้กนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะ อันนี้พิมพ์ก็เอาไปห่อเค้กแบบว่าเค้กถาดเนาะ เค้กถาดแล้วเราก็ตัดเค้กถาดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เอาอันนี้ค่ะ เอาเค้กถาดสี่เหลี่ยมวาง แล้วก็ห่อเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็จับจีบ เดี๋ยวพิมพ์ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าใคร คิดไม่ออกนะ หรือว่าเดี๋ยว ก็เอาไปทำตามได้เนาะ ทีนี้ไอ้เจ้าตัวปัญหาของเราเนี่ยค่ะ ก็คือกระดาษสีขาวอันนี้นะคะ หลายคนนะแอบเอาไปใช้ด้วย แต่พิมไม่แนะนำนะคะ เพราะอันนี้มันคือกระดาษเขาเรียกว่ากระดาษที่เขาเอาไว้รองตัวฟอยล์เงี้ยค่ะ เวลาเขาปั๊มฟอยล์ไม่ให้มันติดกัน คือเขาให้เราสะดวกในการที่จะหยิบฟอยล์ใช้ ไม่ให้ฟอยล์มันติดกันอันบนกับอันล่างติดกัน ทีนี้อันนี้ก็คือไม่ต้องใช้นะคะ เราใช้แต่ตัวฟอยล์สีเงิน ทีนี้หลายคนก็จะสงสัยว่าแล้วเอาไอ้เนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือทิ้งนั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าใครเสียดายเนาะ <laughs> แบบว่าซื้อมาแพงอะไรเงี้ยเสียดายนะคะ ก็ไม่ควรจะเอาไปใส่ขนมหรือว่าบรรจุอาหารนะคะ ควรใช้แค่สีเงินและอันเนี้ยเราก็อาจจะเอาไปแบบเนี่ยถ้าแบออกนะคะ มันก็จะเป็นกระดาษขาว กลมๆนะ บางคนก็อาจจะเอาไปจดโน้ตอะไร หรือว่าจดออเดอร์อะไรที่เอาไว้ดูเอง หรือว่าส่วนผสมอะไรเงี้ยก็วางเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอาไปเป็นกระดาษนั่นเองอะเนาะถ้าคนที่ไม่ทิ้งนะคะ หรือบางคนนะก็เอาไปขยำค่ะ เอาไปขยำขยำแล้วก็อัดลงไปในกล่องพัสดุเวลาเราส่งขนมก็ได้ด้วยนะ ถ้าเราไม่แบบอยากทิ้งให้มันเสียประโยชน์ไปเปล่าๆก็เอาไปไว้แพ็คขนมก็ได้นะคะ แต่ทีนี้พิมพ์อยากเน้นย้ำอีกนิดนึงก็คือว่าไม่ควรเอาไปบรรจุอาหารหรือรองขนมเราเนาะนะคะ คิดว่าถ้าดูคลิปนี้ก็คงจะได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าเราใช้อันไหนก็คือเราใช้อันสีเงิน ส่วนอันสีขาวนี้เราไม่ควรใช้นะคะ ถ้าไม่ทิ้งก็เอาไปใช้ประโยชน์อื่นนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์มากๆเลยเนาะ และถ้าใครนะคะมีคำถามนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครนะมีคำแนะนำดีๆนะคะ อยากแบ่งปันพิมพ์หรือว่าบอกเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะคะ พิมพ์ก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะคะ แต่ว่าถ้าถามมาแล้วพิมพ์รู้หรือว่า พิมพ์สามารถไปหาคำตอบมาให้ได้เนี่ย เดี๋ยวพิมพ์ก็จะมาตอบให้เนาะ หรือว่าถ้าคำถามนั้นเนี่ยมีประโยชน์กับเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวพิมพ์ก็จะมาทำคลิปแบ่งปันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
หากเพื่อนๆชอบขนมน่ารักน่ารักแล้วล่ะก็ฝากติดตามเพจ Bakery Homemade by Little Girl ไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Littlegirl Studio ไว้ แล้วมาสนุกกับเรื่องราวดีๆในทุกๆคลิปของเรานะคะ กดติดตามได้เลยค่ะ